กราบเรียนท่านเจ้าคณะแขวงถนนนครชัยศรี ท่านเจ้าคณะแขวงดุสิต ผมพระเทพปฏิภาณวาที เจ้าคณะเขตดุสิต มีเรื่องจะขอกราบเรียน มีเรื่องที่จะต้องขอร้อง ขอความร่วมมือ จากท่านเจ้าคณะแขวงทั้งสองแขวง ให้ถือว่า เป็นการปรึกษาหารือก็ได้ ให้ถือว่าเป็นคำขอร้องก็ได้ เนื่องจากเห็นว่า พระสงฆ์สามเณรสมัยนี้ การสวดมนต์ด้อยลงไป เมื่อการสวดมนต์ด้อยลงไปแล้ว ศีล สมาธิฌานสมาบัติ ก็จะด้อยลงไป เพราะเหตุว่า สารวนอยู่กับ เรื่องอื่นๆ ระเบียบของการสวดมนต์ หรือความใส่ใจในการสวดมนต์ก็ด้อยลงไป พระสงฆ์ สามเณรที่บวชมา ก็มาศึกษาวิชาการทางโลก แล้วก็หลงโลก บนมือถือบนโทรทัศน์ จนไม่มีความใส่ใจในการท่องสวดมนต์ เหตุเช่นนี้นั่นเองจึงไม่เป็นหลักการของการปกครอง และไม่ฝึกปฏิบัติกัน ไม่มีการทบทวน เรียนว่าเมื่อสมัยผมเป็น เด็กเป็นสมณเณร สมัยนั้นก็ 2506 ถึง 2513 ตอนผมยังเป็นเด็กวัดอยู่ พระพิมลธรรม อาจ อาสภเถระปกครองมณฑลอยุธยา เรียกว่ามณฑลอยุธยาเพราะเป็นจังหวัดใหญ่ 16 อำเภอ ท่านมีความเคร่งครัด ในจริยาวัตร การครองจีวรการ ขบฉันจะถูกปฏิบัติแบบเจ้า ซึ่งเราก็เป็นเจ้ากันเป็น เจ้าคณะ เจ้าวาดเป็นพระคุณเจ้า ท่านจะมีระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แล้วก็ มีการอบรม พระสังฆาธิการซึ่งสมัยนั้นมันยาก เจ้าวาดแต่ละรูปในสมัยนั้นจะมีระเบียบของการ ครองจีวร การสวดมนต์ ครองจีวรส่วนใหญ่ก็เป็นมหานิกายแปลงคือ บิดขวา เพราะเป็นการถูกภาคบังคับ จากสมัยรัชกาลที่ 4 ในกรณีเกิดคณะธรรมยุทธ์ขึ้นมา ผมก็ห่มแหวกข้าง ไม่ใช่ห่มช้อนข้างแบบ ที่เราเรียกว่าการห่มมังกรพันแขน แต่เห็นพระแต่ละวัด มีศีราจารวัตรมีการสวดมนต์ไหว้พระ และท่านก็จะส่ง พระสงฆ์วัดมหาธาตุ ไปตามวัดต่างๆ เอา วิธีการสวดมนต์มาตรฐาน ไปประชุมอบรมพระมีการซักซ้อมกัน ผมเป็นเด็ก เป็นเณรเล็กๆก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น การนั่งการขบฉันตัวตรง แล้วก็เสขยวัตร มีความสำคัญ แม้แต่การตั้งนะโมเทศ5 ชั้น ก็ซ้อมกันไปจนเข้าหูผมอะ ไม่ใช่ตั้งเอิดเอื่อยเฉยไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เท่านี้ก็ ทัสสะนะโมตัสสะ พระสมัยก่อนเขาก็ฝึกกันมาอย่างนี้ไม่ใช่ทัสสะนะโมตัสสะหรือนะโมสามชั้น ไม่ได้ มาทบทวนหวนคิดดูว่าการประชุมพระเณร ในวัดต่างๆซึ่งในฐานะเป็นเจ้าคณะเขต ก็ พิจารณาดูแล้วว่า มันก็เป็นการตรวจการคณะสงฆ์ก็จริงครับ แต่ดูแล้วมันลอยๆกันนะบทมันลอยๆ แล้วสมาธิมันก็ลอยๆกันไปเนื่องจากว่าผู้ที่บวชกับเรานั้น เป็นผู้ที่มีปัญหาเหมือนกัน ลองฟังดู ในคลิปที่ผม ให้พวกประหลัดจัดทำ แล้วก็ส่งมานี้ สิ่งที่ใจจะขอร้อง กราบเรียนเถอะครับว่า พระเณร มีไลน์ ในวัด มันมีไลน์ส่วนตัว เลขานุการวัดก็ต้องส่งไลน์ไปหาพระเณร แอดไลน์กัน แล้วก็ขอให้ท่านเจ้าคณะแขวง ทั้งสองแขวงนั้นบันทึกเสียง เป็น โอวาทคำสั่ง ส่งไปยังเจ้าอาวาสในเขตปกครองของตนของตน และบอกเจ้าอาวาสว่าให้ส่งไปยัง ภิกษุสามเณรภายในวัดทุกรูป และให้เฝ้าสังเกตดูว่าจะมีเสียงท่องสวดมนต์กันบ้างไหม การสวดมนต์เป็นอย่างไร ผมห่วงเรื่องนี้ ดังนั้นจึงขอ กราบเรียนขอร้อง มาทาง เสียงนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องร่างหนังสือยืดยาว ก็หวังความเมตตา ที่จะให้แก่ผมว่า ได้ปฏิบัติงานแล้ว ขอกราบเรียนด้วยความเคารพ